สวัสดีค่ะพี่น้องมือนี้อยู่กับสองมาดามเนาะค่ะพี่น้องค่ะอุ้ยสองแม่ลูกเขาเฮ็ดอีหยังกันนั่น นั่งกินอีหยังกันนั่นน่ะ มาพี่น้องมาดามได้เข้า มาแววๆว่าแม่นุชเพิ่นสิไปไสวะ เดี๋ยวเราจะไปสัมผัสแม่นุชเนาะ สวัสดีค่ะ อุ้ยแซ่บบ่ค่ะ
กล่องยังก็มืดค่ะ
<laughs>
มันทำให้ถอดหน่วยตา
อุ้ยอุ้ยบอก มาดามเนาะเอา แม่นุชสิไปไสค่ะมื้อนี้
พาไปหาหมอเถอะ
ฮะ แม่นุชสิไปไส
เมื่อไหร่ไปใส่
เอาดีๆ
จะอยู่บ้านเมื่อไหร่ไปใส่
เอาดีๆแม่นุชจะไปสวยเหรอ
อ๋อเออ บอ
เป็นผู้ดังเลย
เราจะไปเรียนนะ
ผู้ดังก็หายใจไม่ออก
<laughs> เขาสิมาถามความรู้สึกแม่นุชนะว่าเป็นอย่างคือ ตื่นเต้นบ่
บัว
อืม
ยานเจ็บมันเนาะ
อืม
คือฝนแหละ
เอ้า ถามว่าหลุดตื่นเต้นบ่
ก็บ่ได้ตื่นเต้นแต่ยานเจ็บ
ไม่ตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้น
เจออย่างเจ็บ
แต่อยากเจ็บ
คือฝนแหละบ่ได้ตื่นเต้นแต่มันยานเจ็บ
อ่ะที่ทำแบบ
อันนี้คือมาให้ดูทรงของน้องฝนนะคะเอียงข้างให้ดูหน่อย
อยากค่ะ
ยังไม่ถึง
นี่
เดือนหน่อยๆ
อันนี้เดือนหนึ่งเดือนนิดๆใช่ไหม ส่วนแม่นุชเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบนะคะอันนี้คือทรงเดิม
เบิ่งทองงดประเดกแล้วกินประเดกตัวนี้
ยังกินไม่ได
งดอีหยังหมอมาแจ้งว่า
้
งดมึง
ส่วนมาดามก็เป็นทรงอยู่แล้วนะคะพี่น้องค่ะ
หมอคนผมไม่จะถืออันนี้ละ
เอาติ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดู มื้อนี่สิไปแบบว่า สิไป เฮ็ดเลยแมันบอก
ไป
คือทำเลยใช่ไหม ไปถึงต้องไปปรึกษาหมอก่อนหรือว่ายังไง
ออกไปเมืองส่งก่อน
อ๋อไปดูทรงก่อนเลือกทรงปุ๊บจัดเลยไหม
พอ ทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ได้ทำ คือกันส่งได้จัดได้ก็โอเคเอาเลยคันบ่ได้ก็กลับมาฟรีไปฟรี
ถือว่าไปขี่รถเล่นไง
ไปเที่ยวสุรินทร์เหลา
ชานางขึ้น นางงาม
เบิ่งอยู่แบบ
สองคนนี้นะคะพี่น้องคะเขาสิบอกว่าเขาสิบ่ยอมแพ้กันเด้
อย่าง
แม่กับลูกสองคนนี่
ได้แล้ว ขนาดยังคอมเมนต์มาบ่แพ้กันนะความสวย
แม่น้อยอีหลิความสวยนี่แม่กับลูกนี่ไม่ยอมแพ้กันค่ะ
เขาสิว่า เฮ้ยลูกเฮ็ดหยังน้ำเถ่าเรายังอยากเฮ็ดน้ำลูกบ่ว่าแล้วค่ะ
ไม่เกี่ยวค่ะอายุไม่เกี่ยวนะคะ
50 60 เขายังเฮ็ดเลย
บอกไว้เลยอายุไม่เกี่ยวแมนเขาอยากสวยเนาะ
ตอนนี้คอมเมนต์นี่อยู่แล้ว
เนาะ
ก่อนเดาไว้เลยว่ามีคอมเมนต์นี่เลย
เอามันก็อยู่ที่ตัวเฮาเด้พี่น้องคะว่า มันก็อยู่ที่ความพึงพอใจของเราเราอยากทำอะไรเราก็ทำไปเรา
ไม่ใช่มันอยู่ที่เงินในกระเป๋า
เมน
เออ
เราไม่ได้เอาเงินของใครมาทำเราไม่ได้เดือดทำไปแล้วมันไม่ได้เดือดร้อนใครนะ
แม่น เดี๋ยวจะคนสีมองหนอมาดำ
เหมือนหนูเหมือนกัน มีคนเม้นนี่ทำจมูกเลยเหรอพี่หนูก็ทำอยู่หน้าพี่แต่ก็เป็นหนักหัวพี่หนูก็งงเหมือนกันนะ
ทำอยู่หน้าหนูแต่เป็นหนักอยู่หัวพี่
เออหนูก็งงอยู่นะว่าทำไมแบบคนอื่นทำไมต้องเดือดร้อนแทนทั้งที่หนูไม่ได้ขอเงินพี่ทำ
อืม
จามเขาเถอะแล้วแต่เคยซีมองดอก
แซ่บบ่นี่
สิมานั่งอธิบายอยู่ว่า100คนชอบเฮา100คนมันบ่ใส่ดอกหญิงเลย
ความคิดคนมันไม่เหมือนกัน คน100คนนี่คิดไปเลยล่ะร้อย
สิมานั่งอธิบายนู่นนี่นั่นเด้อคน100คนเธอไหวบ่จะถามเธอเธอไหวบ่เออ
ไม่ไหวค่ะ
แค่อธิบายให้แม่ฟังแค่นี้ก็เมื่อยแล้ว
พัน เออ คนดอกคนนี่ก็เมื่อยล่ะ
เออ
บอกเลยเหรอ
เสียงสูตรเอาสูตรไหนมึงได้แล้วคำหนึ่งแล้ว
อุ้ย
เอาเร็ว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 
ขอพูด
เอาจริงๆนะพี่น้องอันนี้นะได้สามคลิปเหรอเฉพาะตำไอ้ตำ
ไม่ใช่อันนี้คือเราจะมา สัมภาษณ์แม่นุชไงเพราะว่าแม่นุชเขาจะไปสวยแล้ว ถ้าแม่นุชทำแล้วแม่นุชมาบอกไม่
คอยอุตส่าห์ว่าให้สัมภาษณ์ดิแม่คนไม่อยากให้คนหูแต่คนเฮ็ดเว้า
ถ้าแม่นุชทำออกมาแล้วจะถามความรู้สึกของแม่นุชว่า คนต่อปากต่อที่เขาพูดกันจะเหมือนกันไหมคำพูดอะนะแบบความตอนไปทำแล้วแบบ
อันนี้คือแม่นุชไปให้หมอดูจมูกไปตรวจก่อนนะคะ ว่ามันจะได้ลองหรือมันจะได้ทำอะไรอย่างอื่นนอกเหนือจากนั้น
เอาเขาไม่ได้บอกในแชทเหรอ
บอกอยู่แต่เขาให้เอาจมูกจริงเข้าไปดู น่าจะลองไปนั่นแหละเหมือนกันนั่นแหละเด้อ
แต่ของหนูนะเข้าไปแล้วทำเลยเพราะว่าคุยกันในแชทแล้ว
นั่นแหละหมอก็เลยทักมาให้เฟิร์นติดต่อให้นะหมอทางสุรินทร์
จริง แม่ ถ้าจะทำอ่ะถ้าสิไปเฮ็ดมือนั่นคือฝนอ่ะเฮ็ดได้เด้เพราะว่าก่อนนี่เฮ็ดเขาก็ต้องมีห้องที่เขาพบหมอพบแพทย์คนผ่าตัดคือเก่าเขาก็สิวาดตรงไหนเฮาคือเก่ากระโตที่
ใช่ เขาก็จะไปดูด้วยว่าจมูกคุณแม่ก็ถ่ายแบบไปแล้วแหละแต่ว่าจมูกคุณแม่จะเข้ารูปทรงอะไรเขาถามแต่ว่า
โอเค
จมูกโด่งๆอ่ะไป
โอเคสรุปคือ
ปุ้งอ่ะนะ
โอเคสรุปคือถ้าแม่นุชไปแล้วแล้วเราจะอัปเดตให้ดูอีกรอบนะคะว่าแม่นุชจะ
เออ
หลังสงกรานต์หนูจะทำนมนะทุกคน
พอเขากลับมาจากคลินิกแล้วรูปหน้าเขาจะเป็นยังไงรอติดตามนะคะรอติดตามนะ
บอกไปไก่ให้ข่อยได้ลงน้ำแน่ออกมาด่าเมื่อย
<laughs> คือเรา
โอ้ย
ชิ่งก่อนเลยค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้
ต่อไปก็คิวมาดามนะคะทุกคนใครอยากให้มาดามทำเม้นมาเลยนะคะทุกคน
อุ้ยมาดาม เออเหม็นมากพี่น้องอยากให้
เห็นนะ
ดังแท้เลย
มาดามทำอะไร
ดังแท้แล้วดีละ
อยากให้ มันปุ่งอีกหน่อยนึงสวยเลย สายฝอมากเลย
โอเคค่ะวันนี้ก็จะพอแค่นี้ละค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย